สวัสดีค่ะชาวโลก สวัสดีค่ะชาวโลกทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิต สวัสดีค่ะผู้ฉลาดและดักดานในคนตม <laughs> มาเจอกันอีกรอบนึงนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไร วันนี้เรามาพูดเรื่องความคิด คิดดีกว่า <laughs> คิด นะ คิด คิดอะไรก็แล้วแต่ มันคิดขึ้นมา คิดว่าฉันอยากบรรลุธรรม ทำไมฉันไม่บรรลุธรรมก็คิด นะ ทุกข์ฉันก็คิด มันมีแต่คิดนะคะ อยากได้แฟน ฉันก็คิด อยากมีบ้าน ฉันก็คิด นะคะ อยากเจอครูบาอาจารย์สอนเรื่องจิต ฉันก็คิดนะคะ อยากจะช่วยคน ฉันก็คิด มันมีแต่ฉัน ฉันไปคิดตรงนั้นเห็นไหมคะ คิด แต่ก็จมปักในความคิดอารมณ์ ความนึกคิดอารมณ์ตัวเอง จมอยู่นั่นแหละเห็นไหม จม จมอยู่แบบนั้นหาทางออกไม่เจอ เพราะคิดวกไปวนมา คิดอยู่ <laughs> เหมือนนอนกอดความคิดอะนึกออกไหมคะ ว่าเห็นไหมว่าความคิดเนี่ยมันสร้างทุกทั้งหมดเลย สร้างให้เราเนี่ย นะไปด่าคนอื่น <laughs> เออด่าคนอื่นว่าคนอื่นนี่นะสอนทำอย่างโน้นสอนทำอย่างนี้นึกออกไหมคะ สอนทำเนี่ยหลงว่างั้น ปรุงฟุ้งซ่าน <laughs> เห็นไหมคะ เห็นไหมอาการนี้เห็นอาการนี้ไหมเห็นคิดมันคิดขึ้นมาไหมเห็นไหมมันคิดขึ้นมาจากในจิตในใจของเรา มันคิดขึ้นมานะ แล้วมันก็บอกว่ามันก็ปรุงไปต่อว่า มันก็คิดขึ้นมาไปต่อว่า เด่นกับความคิดติดว่างกันหมดมันบอก <laughs> เห็นหรือยังมันคิดอยู่เนี่ยเออไม่ต้องไปสนใจความหมายว่าใครจะติดหรือไม่ติด แต่ให้เห็นว่าตัวเองอ้าปากพูดตอนนี้เดี๋ยวนี้คิดอยู่เห็นไหม อืมเมื่อก่อนหญิงก็ไม่รู้ว่าตัวเองคิดพอมาเจอที่พระพอมาเจอพระอาจารย์ธีระพระไร้นาม ไอ้บ้าเอ้ยกูคิดอันเนี้ย <laughs> หงายท้องปังเลยแหละนึกออกไหมคะเออ ท่านบอกมาแค่ว่าจิตของคนเนี่ยบริสุทธิ์ใสๆเนี่ย บนโลกไปเนี้ยมีแต่จิตใสๆบริสุทธิ์เท่านั้นนะหงายท้องปังเลยร้องไห้หมดตูดนะล้มละลายทั้งยวงเลยที่ผ่านมาเนี่ยที่รู้มาเห็นมามันล้มหมดเลยนะ ท่านก็บอกว่าเราควักหัวใจออกมาพูด <laughs> รู้สองคำเดี๋ยวไอ้บ้าเอ้ยทั้งหมดกูคิดอ่ะเนี่ยเออเท่านั้นแหละเออเท่านั้นแหละโอ้ยนะอะไรอย่างเงี้ย ทุกข์เพราะคิดเดี๋ยวนี้คิดเดี๋ยวก็คิด <laughs> เห็นไหมคะเออไม่ต้องไปสนใจหรอกใครจะพูดอะไร ยังไงก็แล้วแต่แต่ให้รู้ว่าเราคิดอยู่ ตรงนั้นนะใครสร้างขึ้นมามันคิดคิดอะไรก็ช่างมันไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปตามหามันคิดขึ้นมานั่นแหละ <laughs> นั่นแหละเป็นเรื่องของเขาเข้าใจไหมเออ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องของเขาคืออะไรเรื่องของความคิดเนี่ยคือยังไง เดี๋ยวนะ เราตื่นนอนเอาตื่นนอนก่อนนะคะ คนเรามีอยู่มีอยู่แค่อย่างเดียวตื่นขึ้นตื่นขึ้นมาแล้วก็ reset ตัวเองใหม่หมายความว่าตื่นขึ้นมามันก็มีความจำความรู้ความรู้สึกนึกคิดออกมาเลยนะคิด ตื่นขึ้นมามันก็คิดเลยตอนแรกอะตื่นขึ้นมามันยังไม่คิด อืมมันมีแค่หายใจออกแล้วก็ต่อลมหายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้ายังคิดอะไรไม่ได้ตอนนั้น <laughs> ตอนนั้นน่ะยังคิดอะไรไม่ได้ลองสังเกตตีตอนที่เรานอนน่ะคิดอะไรไม่ได้นะแล้วเราก็สังเกตว่าตอนที่มันตอนที่เรานอนอยู่เนี่ยตื่นขึ้นมานะตอนเช้าอ่ะเช้ามืดอ่ะ มันแค่หายใจออกสืบต่อหายใจเข้า หายใจออกสืบต่อหายใจเข้าแค่นั้นนะบริสุทธิ์มากตรงนั้นอ่ะเออไม่มีความคิดเลยยังปรุงแต่งไม่ได้สมอง error <laughs> ตอนนั้นอ่ะเออ เสร็จปุ๊บพอตื่นขึ้นมามันก็คิด ขึ้นมาว่าเดี๋ยวฉันจะไปอาบน้ำเห็นยังแล้วมันก็อ้าปากพูดว่าฉันจะไปอาบน้ำถ้ามันไม่อ้าปากพูดมันก็คิดอยู่ในใจว่าฉันจะต้องตื่นไปอาบน้ำ เห็นไหมแล้วพอเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันก็บอกตัวเอง เสียงมันบอกตัวเองนะเสียงมันบอกตัวเองเดี๋ยวฉันค่อยไปมันว่า ก็นอนต่ออีกห้านาทีเห็นยังเสียงในใจอะตรงนั้นอะ เสียงเราไปบอกทั้งหมดแล้วเราก็ตามเสียงไป นอนต่อ สักพักหนึ่งตื่นขึ้นมาเอ้ยตื่นได้แล้วเดี๋ยวสาย <laughs> เห็นไหมตื่นได้แล้วเดี๋ยวสาย มันก็ตื่นไปตามเสียงนั่นก็ไปอาบน้ำตอนที่มันอาบน้ำเห็นไหมมือไม้ของมันน่ะ เออไอความคิดน่ะไอความคิดจิตแต่สังขารคือความคิดสั่งมือไปจับผ้าห่ม อ่าจับผ้าห่มพับผ้าห่มถูกไหมอ่ะเออจับนั่นจับนี่เออเอามือไปตบหมอนตบนั่นตบนี่แล้วมันก็คิดอยู่ในใจ <laughs> เห็นไหมมันคิดพร้อมกันเลยแต่ไอตัวรู้ทีนี้มันก็รู้เลยเห็นไหม อืม มันรู้เลยมันคิดขึ้นมาแล้วมันก็รู้เลยมันง่ายไหมง่ายเนาะคิดขึ้นมาแล้วมันรู้เลยเนี่ยเห็นได้ยังความคิด แต่ความคิดนั้นมันไม่มีเราไปสร้างเอาไว้เด้อสิ มันเป็นเรื่องของความคิดอ่ะ เออเป็นเรื่องของความคิด <laughs> เข้าใจไหมมันเป็นเรื่องของความคิดอ่ะไอตัวรู้ก็เหมือนกันอีรู้นี่ธาตุรู้เนี่ยมันรู้อยู่น่ะเออ เรียกว่าจิตธาตุรู้อยู่ภายในรู้อยู่ภายในอีตัวปรุงก็ปรุงอยู่ภายในแหละส่วนอีแมนเนี่ยหมายความว่าอีแมนก็คือรูปนะ รูปขันธ์ทั้งห้าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยแอนอกรับทั้งหมดเลยอะไรก็เพื่อมันก็รับอย่างเดียว <laughs> เห็นไหมรับไม่พูดรับไม่จาอีนี่ยืนยันนอนยันตีลังกายันว่าฉันจะเหี่ยวแก่เสื่อม นะคะคือ คือขันธ์ห้าในท่านบอกอ่ะคืออีแมนเราตั้งขึ้นอีแมนส่วนอีมาคืออ้าปากพูดแบะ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 คิดอยู่เนี่ยคิดคิดคิดแล้วก็คิด <laughs> อีแมนนะคะคิดมันก็ยืนยันนอนยันตีลังกายันว่าฉันจะปรุงจนตุยเหมือนกันจนตายแหละ อืม ส่วนอีมีคือธาตุรู้รู้อยู่ภายในรู้ใครทำอะไรก็รู้อีมาทำอะไรมันก็รู้อีแมนทำอะไรมันก็รู้อีมีรู้มันก็ยืนยันตีลังกายันว่า มันจะรู้ไปจนตายเหมือนกัน <laughs> เห็นไหมยัง เห็นไหมอ่ะไม่ต้องถามหาคำว่าเราแล้วเราเห็นไหมอ่ะเราอยู่ไหนทีเนี้ยเออถามมันก็ไม่มี อืมเพราะมันไม่ได้มีเราเกิดมาเราเกิดมาจากปากแม่ออกจากปากแม่แล้วก็มาจำจำจำแล้วก็มาใช้ความคิดคิดคิดว่านี่ฉันเรา อันนี้ของเราเห็นยัง เออเรามาเรียนรู้อยู่ภายนอกออกมาจากท้องแม่น่ะ เราไม่ได้เคยมีสัญญงสัญญาอะไรเลยนะตรงนั้น <laughs> นึกออกไหมคะออกมาเรียนรู้อยู่ภายนอกเนี่ยอย่างเรียนรู้ทั้งหมดเลยเป็นความคิดขึ้นมา พ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยยึดยึด ยึดตัวเองก่อนนะยึดรูปร่างหน้าตาตัวเองสวยจังเลย <laughs> ฉันสวยเหลือเกินนะคะฉันอยากมีแฟนอย่างเงี้ยเห็นยังคิดอืมเนี่ยคิดนะ อันนี้เรียกว่าความคิด ยึดตัวเองมีแฟนแล้วก็ไปยึดว่าแฟนอ้าปากว่าคนนั้นแฟนฉันและฉันเป็นแฟนคนนั้น อ้าปากพูดเองแต่งเองปั้นเรื่องขึ้นมาเองทั้งหมดเลย เสร็จปุ๊บแล้วก็ยึดพ่อคนนี้พ่อฉันแม่ฉันสอนกันอยู่แบบนี้มาตลอดเวลาสอนกันอยู่แบบนี้ <laughs> เข้าใจไหมพ่อฉันแล้วก็ยึดพ่อยึดแม่นะคะอันนี้คิดมันคิดไปยึด อืมตาหูจมูกลิ้นกายใจมันไม่ได้บอกมันยึดอะไรเลยแต่มีแต่ความคิดอ่ะอีมาน่ะ คือการปรุงแต่งอ่ะคิดไปยึดเสร็จปุ๊บยึดพ่อยึดแม่ยังไม่พอยึดบ้านหาบ้านได้ยึดบ้านฉันบ้านฉันคฤหาสน์หลังใหญ่ ยึดเงินฉันมีเงินอยู่ในธนาคารห้าร้อยล้านเออตัวเองอ่ะไปฝากธนาคารได้ประมาณ ศูนย์ ศูนย์ จุด ศูนย์ ศูนย์ จุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ธนาคารได้อยู่ประมาณ <laughs> สามจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่จุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โน่นเนี่ย เห็นไหมอ่ะหาเงินให้เขาเออ ไม่เป็นไรอันนี้พูดเรื่องความคิดนะ แล้วพอเสร็จปุ๊บมันก็คิดยึดอีกว่า เนี่ยฉันมีบริษัทอยู่ตรงนั้นทีหนึ่งอยู่ตรงนั้นทีหนึ่งอยู่ตรงนี้ทีหนึ่งฉันมีตึกอยู่ตรงนั้นฉันมีตึกอยู่ตรงนี้มีแต่ฉันฉันฉันมีแต่ของฉันทั้งหมดเลยอันนี้ยึดอีก แล้วก็ยึดออกนอกไปอีกแข่งกันยึดคิดยึดอย่างนี้ แล้วก็ยึดอ่าบ้านเราอยู่จังหวัดนั้นอยู่จังหวัดนี้เราอยู่ทะเบียนนั่นอยู่ทะเบียนนี่เลขนามสกุลนั้นนามสกุลนี้ยึดอีก <laughs> มีแต่ยึดกับยึดถูกไหมคะ เห็นยังพอยึดเนี่ยสายยึดเออมันยึด แล้วก็มีเราไปยึด <laughs> เดี๋ยวคิดเนี่ยทั้งหมดที่คิดนะพูดมาเนี่ยคิดว่ามีเราไปยึดแล้วก็คิดว่าขึ้นมาไม่มีเราพ่อแม่บอกว่านี่ของเรานะลูก <laughs> มันก็ไปยึดตรงนั้นน่ะพอมันยึดเสร็จปุ๊บมันก็มีความทุกข์พอทุกข์เสร็จปุ๊บมันก็คิดอีกเหมือนเดิมนะคิดว่าฉันทุกข์เออฉันมีบ้านคฤหาสน์ใหญ่ๆผ่อนไม่จบโดนธนาคารยึดฉันก็คิด <laughs> ว่าบ้านของเขาจริงๆนึกออกไหมคะตอนที่ยังไม่มีคฤหาสน์ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ตอนมีคฤหาสน์โอ้ยคิดยึดอีกเห็นไหมมันคิดอีกนะมันคิด อืมอันนี้พูดถึงความคิดนะให้เห็นว่าความคิดเนี่ย ถูกไหมอ่ะเออแล้วก็คิดเสร็จปุ๊บเนี่ย บ้านของเรามีมี บ้านของเรามีนายกคนนั้นคนนี้คิด <laughs> เห็นหรือยังคิดเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเราก็มีเงินอยู่ตรงนั้นตรงนี้อยู่ธนาคารนั้นธนาคารนี้ซื้อออมทรงออมสินแล้วก็คิดมันคิด นึกออกไหมคะไม่ใช่ไม่ให้คิดนะพูดถึงให้รู้ว่ามันคิดแบบนี้ นึกออกไหมคะคิดได้แต่ให้รู้ถูกไหมคะเออมันจะได้ไม่ตะอ้าปากไปด่าคนอื่นเขา เดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บมันด่าเสร็จปุ๊บมันก็คิดเนี่ยที่หญิงอ้าปากพูดเนี่ยมันก็คิดคิด <laughs> เห็นยัง เออด่ามันเถอะอะไรอย่างเงี้ยมันว่าเห็นยังก็มันคิดอืม เห็นไหมคะถ้าเรารู้ว่าอ๋อทั้งหมดนี่ความคิดเหรอเราจะไม่ทะเลาะกับใครเลยนะเราจะสงสารตัวเองสงสารผู้อื่นเห็นไหมคะเพราะความคิดมันอยู่มันคิดขึ้นมาแล้วเขาจะไปห้ามได้อยู่ๆมันสร้างความคิดปึ้งปึ้งปึ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนี่ใครห้ามได้หรอกมันสร้างขึ้นมาของมันเองถูกไหม <laughs> มันคิดทุกเพราะคิดเห็นได้ยังเออหน้าสะหน้าหน้าหงิกหน้างอก็เพราะคิดคิดไม่ได้ดังใจ ทำมันนั้นนี้ก็ไม่ได้ดังใจก็คิดอีกเห็นยังคิดทุกเพราะคิด อ่าสุขเพราะคิดอยากได้แฟนเพราะคิดอยากมีบ้านเพราะคิดอยากมีพ่อแม่เพราะคิดนะเออทุกข์ก็เพราะคิด คิดอย่างเดียวมีแต่